Fresh Ears Preview. Fresh Ears Preview. Fresh Ears Preview. Fresh Ears.
ก็วันนี้มาถ่ายนิตยสาร Mix Magazine ครับพี่ ก็เป็นช่วงบอลโลกช่วงนี้ก็เลยแบบมาถ่ายเกี่ยวกับนักกีฬากับ แบบ บอลโลกเหมือนกันก็รวมกัน ก็เป็นเกียรติ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงบอลโลกก็ถือว่าแบบนักกีฬาฟุตบอลไทยก็จะมีถ่ายงานเยอะหน่อย ก็เลยแบบงานแข่งสำหรับ Mix Magazine ซึ่งเป็น magazine เนี่ยก็ให้เกียรติผมเป็นถ่ายเรื่องแฟชั่น ก็ถือว่าเป็นเกียรติครับ ปีนี้เหรอพี่ อยากจะพูดอังกฤษนะ แต่ผมคิดว่าจริง ๆ ในใจผมอยากให้สเปนชนะมากกว่า ก็ถือว่าเป็นฟุตบอลที่แบบ สไตล์ที่ผมชอบ ก็เลยผมคิดว่าปีนี้ก็น่าจะเชียร์สเปนครับ ก็อยากให้แฟนบอลไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลสุพรรณหรือแฟนบอลทั่วไปนักกีฬา อยากให้มาซื้อนิตยสารนี้เดือนหน้าครับ ผมจะลงข้างในครับ
Fresh Ears Preview.
อันนี้เท่ป่ะ ใช่
Fresh Ears Preview. Fresh Ears Preview.